ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ชื่อผลงาน การใช้แอปพลิเคชัน Coggle ในการพัฒนาทักษะการเขียนแผนผังความคิดของนักเรียน ชื่อผู้ขอเสนอผลงาน นายธนาคารมีสุข ตำแหน่งครู โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม จังหวัดชลบุรี ความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ ข้าพเจ้านายธนาคารมีสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้เห็นความสำคัญของสื่อมัลติมีเดีย และการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน โดยได้จัดทำสื่อการใช้แอปพลิเคชัน Coggle ในการพัฒนาทักษะการเขียนแผนผังความคิด ขึ้นมาประกอบการเรียนการสอนเรื่องการเขียนแผนผังความคิด ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานท22101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยให้ความสำคัญกับสื่อนวัตกรรมการใช้แอปพลิเคชัน Coggle ในการพัฒนาทักษะการเขียนแผนผังความคิด ดังนี้ 1. ช่วยสร้างรากฐานที่เป็นรูปธรรมขึ้นในความคิดของผู้เรียน 2. ช่วยเร้าความสนใจของผู้เรียนในการเรียนการสอนด้วยการใช้แอปพลิเคชัน Coggle ในการพัฒนาทักษะการเขียนแผนผังความคิด 3. ช่วยเพิ่มทักษะการอ่าน ทักษะการวิเคราะห์ และสร้างความรู้ความเข้าใจในความหมายของแผนผังความคิดให้มากขึ้น 4. ช่วยส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และการจัดอันดับความคิดในการเรียนรู้ของนักเรียนให้มากขึ้น 5. นักเรียนเกิดทักษะความสามารถเนื่องจากได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติเอง Learning by Doing 6. เพื่อช่วยเสริมสร้างคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น จุดประสงค์การดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนแผนผังความคิดของนักเรียนให้สูงขึ้น 2. เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนผังความคิดของนักเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน การคิดและวิเคราะห์ และการใช้ภาษา ออกมาในรูปแบบของการเขียนแผนผังความคิดได้อย่างถูกต้อง 4. ส่งเสริมความกล้าแสดงออกทางความคิดเห็นของผู้เรียน 5. เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และยุคไทยแลนด์ 4.0 ที่เน้นการคิดเชิงนวัตกรรม เป้าหมายการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจในการเขียนแผนผังความคิดที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 100 นอกจากนั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม มีทักษะในการเขียนแผนผังความคิดที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 100 และนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อยู่ในระดับมากที่สุด กระบวนการผลิตผลงานแบ่งออกเป็น 9 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 การวิเคราะห์ผู้เรียน โดยการสังเกตจากการเรียน การทำกิจกรรม การทำใบงาน ขั้นที่ 2 ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเขียนแผนผังความคิด และการใช้แอพพลิเคชัน Coggle ขั้นที่ 3 ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยให้สอดคล้องกับโครงสร้างการสอน ขั้นที่ 4 จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 5 จัดทำสื่อนวัตกรรมในการเรียนการสอน ขั้นที่ 6 ดำเนินการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 7 สะท้อนผลการเรียนรู้ ขั้นที่ 8 ประเมินผลด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียน ขั้นที่ 9 สรุปและรายงานผลออกมาในรูปแบบของข้อมูลสารสนเทศ ผลจากการดำเนินงานพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนผังความคิดที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 100
นักเรียนมีทักษะในการเขียนแผนผังความคิดที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 96.43 ผลสัมฤทธิ์ที่ได้รับทำให้ผู้เรียนนั้นมีทักษะการอ่าน การคิด การวิเคราะห์ การใช้ภาษาที่สูงขึ้น สามารถทำแผนผังความคิดได้ดีขึ้น อีกทั้งทำให้ผู้เรียนมีความสนใจและมีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน เกิดทักษะความสามารถเนื่องจากได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติเอง Learning by Doing ท้ายสุดนี้ขอขอบพระคุณ ท่านดร.ณัฐชาจันดา ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบวิทยาคม คณะครูและนักเรียน ที่มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการจัดทำนวัตกรรม และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ